ครับนี่นะครับก็คือพวกเรากำลังจะเดินทางไปสู่หอคำหลวงที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับ ที่เด่นเป็นเป็นสง่าอยู่
Hey.
Yeah. Big Snoop Dogg.
Oh,
Blush, blush, blush.
yeah. Everybody tells me I should walk away, but nothing ever felt like this. They say he ain't right for me, he ain't the type for me, but I can't resist. I know that we're from different worlds, it's hard for them to see. Maybe I'm crazy, he's the only one for me. I love him, I love him, I love him, and I don't care what nobody says. He is mine, oh mine, and I am his. I love him, I love him, I love him, and everything in me says don't fight it. When I look into his eyes, I know we will be undivided. Oh, whoa, undivided. Oh, whoa, undivided. People on the outside think it's just a bad boy. They don't see inside like me. Like me. When there ain't nobody there, he's like a teddy bear. Treat me like a queen. Like a queen. 'Cause he's got something.
อืมนี่นะครับคือภายในบรรยากาศภายในของ
หอคำหลวง
หอคำหลงนะครับ ก็คือ
หลวงหลวง
คำหลวงครับผมอืมจะรู้สึกได้ถึงรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบล้านนาโบราณนะครับ คือว่าเขาพยายามที่จะคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของชาวล้านนานะครับ
ครับ ตามที่เห็นนะครับนี่คือพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับและและและเห็นว่าในหลวงทรงพระราชทานของให้ช้างข้าราชบริพาร
Into his eyes, I know we will be undivided. Oh, whoa, undivided.
Slipping and slide, ripping and ride. Attention, undivided, cause I decided to make a man and make a friend and go all out and rush to plush together forever and we will never fuss. Blush.
เออหลังคือหลังจากนี้เราก็จะลงไปด้านภายด้านใต้หอคำหลวงนะครับ
ด้านล่างด้านล่าง
ก็คือจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับ
หอ
พวกความรู้อะครับ ครับผม
I love him and I don't care what nobody says. He is mine, oh mine, and I.
เป็นรถที่กรมชลประทานจัดถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และสมเด็จพระราชินีนะครับ เพื่อใช้ในการเสด็จดำเนินทอดพระเนตรความก้าวหน้างาน
อ่านให้ฟังทำไมอ่ะ
ก่อสร้างเขื่อนภูมิพลครับ ครับผม
เขื่อนภูมิพลอยู่จังหวัดไหน จังหวัดอะไร
อยู่ที่จังหวัดตากครับผม
ฉลาดมาก เนาะพระองค์เนี่ยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วคราวนี้มีพระญาติคือหม่อมเจ้าคุณพระสวัสดิ์วงศ์สนิทก่อนอยู่วัดเนี่ยเพื่อนำเครื่องเขียนนะครบชุดเลยเอามาฮื้ออัน สมเด็จย่าแล้วสมเด็จย่าผมได้ใจอย่างแล้วในหลวงพระก็มองว่าเออทิ้งไปก่อนเปล่าไว้กะ ก็เลยมาใช้อย่างอื่นเนี่ยกะแล้วคราวเนี้ยก็ก่อทรงวาดทรงงานคือวาดภาพฝีพระหัตถ์นี่มาตลอดเลยแต่ว่าได้นำเอามาเผยแพร่เนี่ยที่ประชาชนเห็นรับทราบนี่นะมีร้อยหกสิบเจ็ดภาพน้องๆก็ดูเนาะเริ่มแรกเนี่ยวาดภาพแนวฝีพระหัตถ์แนวเหมือนจริงก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย Still life painting pastel นะคะภาพเหมือนจริงภาพแบบบุคคลเนี่ยภาพทิวทัศน์ landscape เนี่ยภาพเขียนเหตุการณ์ตอนชีวิตประจำวันนี่เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝีพระหัตถ์แสดงความคิดและความรู้สึกส่วนพระองค์เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ไปต่อตรงไหน ไปต่อตรงไหน
แล้วก็ถ้าคุณน้องอยากจะดูจากเครื่องตรงนี้นะคะก็คือตรงเนี้ยจะประมวลไว้อยู่ที่ร้อยหกสิบเจ็ดภาพ
อืมทั้งหมดเลย
เพราะว่าจะเยอะป่าใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องรอให้มันวิ่งไปได้สักหมดสามสิบวินาทีละ หลังจากนั้นก็เราก็จะดูภาพอื่นได้จ้ะ
ไปครับต่อด้านนี้เลย
ต่อตรงนี้เลยเหรอคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะจะเป็นประติมากรรมฝีพระหัตถ์ค่ะก็คือว่าพระองค์ท่านนะคะมีสนใจนะก็คือว่าทรงปั้นด้วยดินน้ำมันแบบมีสองชิ้น นะคะชิ้นแรก รูปปั้นผู้หญิงเปลือยนั่งคุกเข่านะคะความสูงเก้านิ้วนะคะส่วนชิ้นที่สองก็รูปปั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ
อ๋อ
หลังจากนั้นนะคะก็มีอาจารย์ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์เนี่ยก็มาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะคะ ค่ะแม่พิมพ์หล่อเป็นปูนปลาสเตอร์ค่ะเผยแพร่เนาะแล้วตรงเนี้ยสองชิ้นเนี่ยสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเมื่อเราเห็นเพราะว่าเราเห็นแต่ด้านหน้าตรงเนาะอันนี้จะหมุนรอบเลย
อ๋อ ก็ตัวนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมครับของจริงยัง
ของจริงยังมีอยู่จ้ะแต่ว่าที่โชว์นี่จะเป็นแบบว่าภาพที่เปิ้ลแบบว่าถ่ายมาเห็นกรรมแล้วก็เมื่อหมุนเห็นรอบๆด้านเนี่ย อันนี้ชิ้นแรกก่อนเห็นด้านข้างด้านหลังต่อไปชิ้นที่สองก็จะออกมา
ที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านคือ แดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
นี้นะคะพระองค์นะคะจะมีการ มีบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะที่พระองค์ทรง พระราชนิพนธ์ทำนองและคำร้องขึ้นมาเองนะคะ มีอยู่ด้วยกันห้าเพลงนะคะคือเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์นะคะเตือนใจแล้วก็ไร้เดือนแล้วก็แววแล้วก็เกาะในฝันนะคะแต่ว่าที่เหลือนอกจากนั้นเนี่ยที่เหลือนอกจากนั้นจะเป็นพระองค์ทรงจะประพันธ์
น้อง
ทำนองขึ้นมาแล้วก็คือ คือคนของพระองค์เนี่ยเป็นคนเขียนเนื้อร้องขึ้นมานะคะโดยที่พระองค์จะเฝ้าอย่างใกล้ชิดว่า ทุกเนื้อหาของบทเพลงจะต้องเป็นบทเพลงที่ให้ข้อคิดและให้กำลังใจนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็พระองค์ก็เลยและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือพระองค์เนี่ยสามารถทรงดนตรีหลายๆดนตรีได้ดีแต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดนะคะจะเป็นเรื่องของดนตรีแจ๊สนะคะคือพระองค์เนี่ยก็ได้เอ่อไปเล่นแบบกับนักดนตรีที่แบบดังๆอะค่ะอย่างสมมติว่าเอ่อเบนนี่กูดแมนที่ต่างๆนะคะกับเอ่อ เบนนี่คาร์เตอร์เนี่ยนะคะซึ่งพระองค์สามารถเข้าได้ดีมากๆเลยนะคะในการที่แบบว่าการแสดงการแบบเล่นเนี่ยก็เลยได้รับการยกย่องนะคะจากนักดนตรีเหล่านั้นเป็น The King of Jazz อะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ ตรงนี้นะคะพระองค์ก็ทรงได้ทรงดนตรีกับพระราชบริพารนะคะวงแรกก็คือวงดนตรีลายคานะคะและอย่างที่ตามชื่อนะคะพระองค์จะเล่นดนตรีกับพระราชวงศ์ผู้ใหญ่สูงอายุ
อืม
นะคะก็คือชื่อแบบลายคาคือแบบ อายุมากนะคะสูงอายุเนาะ
อืม
พระองค์ก็เลยทรงสร้างวงดนตรีอสวันศุกร์ขึ้นมาอีกนะคะก็วง
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล
วงดนตรีอสวันศุกร์นี้นะคะก็คือว่า ก็จะเป็นคนหนุ่มนี่เนาะ
ชุ่มชื่นฤทัย
อ๋อให้คน
คนหนุ่มขึ้นมาเล่น
หลังแดน
นะคะ
วัยผู้ใหญ่ไปแล้ว
ค่ะ
ฟังเสียงบรรเลง
แล้วก็อันวงอสวันศุกร์เนี่ยก็จะมีการบรรเลงออกอากาศที่สถานีวิทยุอสทุกเย็นวันศุกร์นะคะตั้งชื่อ
เพลงประสา น จากทิพย์ที่มา
อืม
สถานีวิทยุและวงดนตรีตั้งตามพระที่นั่งอัมพรสถานในพระราชวังดุสิตนะคะ
ใจ ใกล้ยามเมื่อแส งทองส่อง
และอันวงดนตรีอีกอันหนึ่งนะคะพระองค์ทรงสร้างคือ
ฉันคอยมองจ้อง
วงดนตรีสายพัฒนานะคะ
ฟ้าเรืองรำไล
ก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ล่องลอยมา
นะคะ
หนา
ซึ่ง
วใจ
พระองค์ก็ได้เอ่อเนาะ
รอช้าเพียงไร
ทรงดนตรีกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนาะ
ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน
แล้วก็พระราชบริพารต่างๆนะคะเป็นประจำทุกวันนะคะ
ดอกมะลิวัล
ส่วน ข้างในนี้นะคะอยากจะให้ดู
หวนกลิ่นระคนมนตรา
ข้างในนี้ก็จะเป็นการรวบรวมอยู่ที่บทเพลงพระราชนิพนธ์อยู่ที่ สี่สิบแปด บทเพลงนะคะ อันแรกเนาะพระองค์จะเป็นคนที่มีจุดเด่นเรื่องของความเพียรคือเมื่อพระองค์สนใจในเรื่องของดนตรีด้านขลุ่ยหรือแซกโซโฟน หรือว่าแจ๊สนี่นะพระองค์จะฝึกฝนตัวเองให้ตัวเองแบบว่าเก่งและชำนาญในด้านนี้จริงๆนะคะคือในเอ่อในตรงเนี้ยก็จะแสดงถึงว่าการที่ว่าพระองค์มีความเพียรอย่าง นะคะ
อืม
สนใจคือจะทำขึ้นมาจริงๆ และทำออกมาได้ดีเลยเนี่ยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ค่ะ
ครับสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ได้ทรงดนตรีได้หลากหลายชนิดมากเลยนะครับ เช่นแซกโซโฟน ทรัมเป็ตคลาริเนตกีตาร์ขลุ่ยเปียโนนะครับ แต่ท่านก็คือให้ทรงโปรดดนตรีแจ๊สมากที่สุดนะครับ ทรงเป็น ท่านเนี่ยทรงเป็นนักดนตรีที่มีความสามารถเป็นอย่างสูงนะครับในด้านแจ๊สเดี่ยว นะครับพระองค์ทรงปรีชาสามารถในการเป่าโซปราโนแซกโซโฟนได้เป็นอย่างดีนะครับ และก็พระปรีชาสามารถทางด้านดนตรีนั้นนะครับ สามารถปรากฏสู่สายตาชาวโลกได้นะครับ อย่างน่าประทับใจเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเยือนกรุงเวียนนาประเทศออสเตรเลียนะครับ ได้รับเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ชุด มโนราสายฝนยามเย็น มาร์ชราชนาวิกโยธินและมาร์ชราชวัลลภนะครับ ถือเป็นเหตุการณ์ที่แสดงถึงพระอัจฉริยภาพอันงดงามทางด้านดนตรี ซึ่งเป็นที่ยอมรับในสายตาระดับโลกได้ทีเดียวนะครับ
นวลวิหกบินออกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขาน